สวัสดียามเช้าของวันหยุดนะคะที่ อ่าอ่าห้าหกเจ็ดห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนออาหารซาคาฮารีที่เราทำเองนะคะ เป็นครั้งที่ สอง วันนี้คุณแม่พิณเพาะนะคะจะ โชว์ฝีมือนะคะ แต่แสงคำฟ้าก็ได้มานวดแป้งทิ้งไว้นะคะ ไม่ต้องบอกขั้นตอนเยอะนะคะ แต่ว่าจะให้ทำให้ดูว่า คุณแม่ทำให้ดูนะคะ สูตรของแสงคำฟ้าและคุณแม่ อันนี้แป้งนะคะ นวดทิ้งไว้ นะสิบถึงสิบห้านาทีนะคะ แป้งอันต้านะคะ ซื้อมายี่ห้ออันต้า ซื้อมาจาก Lazada หรือแมคโครนะคะ นี่ก็เตรียมแป้งอะไรเตรียมนวด เอาใบตองไว้สำหรับรองแป้งที่นวดนะคะ แล้วก็ ปิ้งย่างมาแล้วก็มาไว้ตรงนี้นะคะ อุปกรณ์ง่ายๆ ในบรรยากาศตอนเช้านะคะ ก็เตรียมสถานที่ไว้นั่งทำ อันแอนี้เครื่อง เครื่องที่สำหรับทำอาหาร ซาคาฮารีนะคะ มีนะ ตามที่บอกนะคะ อ่า พริกปาปริก้าขมิ้นอะไรเตรียมไว้ เตรียม หลายๆอย่างไว้ อันนี้ อันนี้ ข้าว ข้าวอินเดียนะคะ ข้าวไม่ได้ใส่นะคะ เราจะหุงแล้วก็ทานกับ อาหารซาคาฮารีก็ได้ อันนี้เนยใสนะจ๊ะ อันนี้น้ำมันมัสตาร์ด นี่ก็ยี่หร่า อันนี้ก็เพิ่งได้มานะคะ หิง หรือมหาหิงสำหรับเป็นเม็ดนะคะสำหรับใส่อาหารนะคะทุกท่าน นี่ก็เป็น กะละมัสลานะคะ ขาดไม่ได้ มันจะกลิ่นเฉพาะของมันนะคะทุกท่าน ก็คือ โอ้ย ทำไมไม่ชัดก็ไม่รู้นะ อ่า นี่ก็เตรียม นะคะ ต้ม เอ่อ แช่ถั่วไว้แต่เมื่อคืนนะคะ ถั่วลูกไก่นะคะ ถั่วขาว ต้มไว้ ต้มไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตุ๋นไว้ ตุ๋นไว้โดยหม้ออบแรงดันนะคะ ตอนนี้ก็จะมาดูคุณแม่แล้วนะคะ ขั้นตอนนะคะ คุณแม่ก็ได้ทำไปแล้วนะคะ ก็คือใส่เนยใสแล้วก็ใส่ อืม
แล้วขิงนะ
น้ำมัน น้ำมันโอ้โห
ขิงเหลือง
คุณแม่ เดี๋ยว น้ำมัน อะไรมัสตาร์ดลงไปแล้ว แล้วก็ใส่เม็ดยี่หร่า แล้วก็ มหาหิงเม็ดนะคะ ใส่ไปแล้ว แล้วก็มาผัด หอมนะคะ ตอนนี้รอหอมให้มัน ให้มันออกเหลืองๆก่อนเนาะแม่เนาะ สักหน่อย แล้วก็ เออ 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 ไม่ต้อง ไม่ต้องก็ได้ เอาใส่ ขิงสับบดนะคะ คุณแม่ทำไว้ อ่า ใส่ลงไปค่ะ คุณแม่ แม่ อ่า ตึ๊บ ตึ๊บ ตึ๊บนะคะ คราวที่แล้วแล้วก็ทำไม่ให้ท่านเห็นขั้นตอนนะคะ แล้วก็ ใส่เตาถ่าน วันนี้ขี้เกียจหน่อยก็ใส่ ใช้ เตาแก๊ส
เคี่ยวใส่หมดบ่
แม่ผัดไปผัดไปค่ะคุณแม่ ผัดให้มันอันนั้น สักหน่อยก็จะ ผัดให้มันเข้ากันและหอมนะคะเครื่องเทศอะไรน้ำมันอะไรออกมานะคะทุกท่าน มีสีเหลือง อืม ใส่ผัก ขิงก็คือผัดให้มันหอม ก็คือสมุนไพรต่างๆที่อาหารซาคาฮารีได้ ได้อันเป็นชื่อว่าอาหารซาคาฮารีนะคะที่เราเอาไปใส่แล้วเป็นชื่อว่าอาหารซาคาฮารีเนี่ยมันจะบำรุง อ่า กระเพาะลำไส้อะไรต่างๆนะคะภายในของเราล้วนๆเลยนะคะทุกท่าน ทานก็อร่อยนะคะ ทานกับแป้ง อินเดียแป้งที่เป็นแผ่นๆนะคะแล้วก็หรือก็จะเป็น ข้าวสวยร้อนๆอร่อยสุดๆเลยทุกท่าน ดูค่ะคุณแม่ทำวันนี้คุณแม่ใส่เสื้อตัวใหญ่ ครัวคุณแม่ก็ธรรมดานะคะทุกท่านก็ออกแบบสไตล์เป็นเหมือนเคาน์เตอร์หน่อยล้อมรอบไม่มีที่กั้น ก็มี ของอะไรเก็บมากมายนะคะคุณแม่ทำ ดูสิคะวันนี้จะอร่อยหรือเปล่า เดี๋ยวผัดจนเหลืองแล้วขั้นตอนต่อไปก็คงจะต้องใส่ นี่มะเขือเทศนะแม่เนาะ ใส่พริก นะคะขั้นตอนต่อไปทุกท่านใส่พริก
เอามาเคี่ยวใส่ให้หมดเลยเสียดายนะ
ใส่พริกปาปริก้าใส่มะเขือเทศไม่เป็นไรแม่ มันผัดเนี่ยมันจะไม่สม่ำเสมอมันไม่เท่ากัน เพราะมันเยอะแล้วจริงๆน่ะ ขิงสับบดเนี่ยใช้แค่ สองช้อน ชานะคะสองช้อนชาก็ได้ให้มันมีกลิ่นหอมแล้วก็ อะไรหลายๆอย่างอันนี้แรงหรือเปล่านะแม่ไฟน่ะ อ่าก็จะได้ที่แล้วก็จะใส่มะเขือเทศนะคะทุกท่านมะเขือเทศคุณแม่ก็ซอยไว้ซอยไว้แล้วนะคะทุกท่านก็จะใส่นะคะทุกท่านใส่ลงไปเลยค่ะทุกท่าน เนี่ยใส่ผัดให้มันแตกมัน อาจจะข้ามขั้นตอนอะไรบางอย่าง ที่ไม่ตรงสูตรบ้างนะคะแต่ทุกอย่างก็มาใส่รวมกันเหมือนเดิม ก็ไม่เป็นไรเนาะคุณแม่เนาะ สูตรของเราทานเองไม่ได้ทำขายนะจ๊ะ นะฮะทุกท่านดู แม่ทำ อ่าไม้ก็เป็นไม้ ไม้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 คนเนี่ยไม้ไม้นะคะเป็นไม้ แต่มันอาจจะไม่สะดวกมันคุณแม่ดูสิคุณแม่ทำ นี่ค่ะทุกท่านดู อ่ากลิ่นหอมเลยทุกท่าน กลิ่นหอมมากนะแม่เนาะ เครื่องปรุงไม่มีอะไรนะคะเกลือดำ นี่คุณแม่ ดูสิ คุณแม่ตื่นมาคุณแม่ก็ ดื่มนมแอนชัวดื่มน้ำอุ่นไปครึ่งแก้ว แล้วคุณแม่ก็ไปเข้าห้องน้ำนะคะแล้วก็ไปเดินรอบสนาม แล้วคุณแม่ก็มาซอยเออมากินอันนั้นก่อนมานั่งกินน้ำสมุนไพรนะคะ ลดความดันแล้วก็บำรุงส่วนต่างๆของร่างกาย แล้วก็คุณแม่ก็มาทำซอย ซอยหอมแขก ซอย อ่า หอมแดง หอมแขกใหญ่นะคะ แล้วก็มาซอยอะไรนะแม่ มะเขือเทศ มะเขือเทศใหญ่นะคะ อย่างละสองลูกใหญ่เนี่ย แล้วก็สับขิง แล้วมาตามตามขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็ไม่ยากนะคะ เราก็ผัดให้ อ่า อะไรนะ ทุกอย่างมันขึ้นมัน ขึ้นมันเสร็จแล้วเราก็ ใส่ถั่ว แล้วก็ใส่น้ำ แค่นั้นนะคะ ปรุงด้วยเกลือดำแค่นั้น แล้วก็พักไว้ แล้วก็ไปทำแป้ง ปิ้งแป้ง แล้วก็เอามาทานนะคะ ทุกท่าน ไม่ยุ่งไม่ยากหรอกเนาะแม่เนาะ ทำกินเอง อ่า ครบบ้างไม่ครบบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะ อ่า วัตถุดิบที่เราจะมาทำ ออกมาก็อร่อยเหมือนกัน คือเนี่ยฮะ ถั่วโชเล่ถั่วขาวนี่บำรุงสมองนะทุกท่านนะ มีคนเฒ่าคนแก่อยู่บ้านแล้วก็ควรจะ อุ้ย ทำไมวันนี้ ไม่ชัด เนี่ย ต้มไว้แล้วค่ะทุกท่าน อยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบกรัมนะคะ ดูค่ะ ทุกท่าน อากาศโดยรวมบ้านแสงฟ้าวันนี้ก็คลาสสิก เย็นสบายติดทุ่งนาทุกท่านนะ เดี๋ยวก็จะทำอาหารนะคะ ทุกท่าน นวดแป้งนวดเปิ้มก็จะใช้เวลา คือแสงฟ้าไม่ตัดต่อเนี่ย แป้งจะได้ที่แล้วทุกท่านดูจึ๊บ โอ้ นุ่ม ถ้าทำถูกสูตรนะคะ มันไม่ยากนะคะ ใส่ ค่อยๆใส่น้ำไป คนๆก่อนอย่าเพิ่งนวด เสร็จแล้วเราก็มานวดทีเดียว มือมันก็จะไม่ติด คือถูกสูตรคือมือจะไม่ติดไม่เหนียวติดแป้งนะคะ ไม่เหนียวติด อ่า วัตถุที่เรา ชามกระมังที่เราไปนวดนะคะ อ่า นี่คือใช้ได้แล้วก็พักทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า ยี่สิบนาทีก็ได้นะคะ ค่อยมานวดอีกทีแล้วก็มาปิ้งนะคะ เตาถ่านหรือเตาแก๊สก็ได้ วันนี้แสงฟ้าจะปิ้งเตาถ่าน จบที่ด้านหลังคุณแม่พิณเพาะนะคะ ขอสวัสดีทุกท่านนะคะ ติดตาม เดี๋ยว จะถ่ายไว้ในปกนะคะ หลังจากเสร็จแล้วจะเป็นภาพหน้าปก นะคะ ท่าน ทุกขั้นตอนมันจะยาวเกินไป นี่คือพูดให้ท่านฟังคร่าวๆว่ามันไม่มีอะไรยุ่งยากหรอกค่ะทุกท่าน ทำทานเองอร่อยด้วย สะอาดด้วย นะคะ สนุกด้วย ขอบคุณจ้า